พอเรามีบทที่สมบูรณ์แล้วนะครับคือเราแก้มา ไม่รู้กี่รอบแล้ว จนแทบจะไม่มีจุดให้แก้แล้วอะ หรือว่าเราชอบมาแล้วคือแค่อ่านบทก็สนุกแล้ว ก็จะจบขั้นตอนที่เกี่ยวข้องกับการคิดเรื่องและก็บท ทั้งหมด หลังจากนั้นก็คือเราจะเริ่มเข้าสู่การถ่ายทำครับ สิ่งแรกที่จะต้องมีก่อนที่จะ pre-production หรือการเตรียมงานถ่ายเนี่ยก็คือทีมงาน ทีมงานเนี่ย จริงๆมีเป็นร้อยๆตำแหน่งนะครับอาจจะถึง200ด้วยซ้ำไปเยอะเยอะมาก แต่ว่าตำแหน่งที่สำคัญเดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างตำแหน่งที่สำคัญ พี่ยกตัวอย่างตำแหน่งที่สำคัญ ที่สำหรับพี่แล้วคือ 4-5 ตำแหน่งเนี่ยคือจะต้องเป็นคนที่เก่ง และเป็นคนที่ทำงานเข้าขากัน เพื่อพร้อมที่จะทำ <coughs> production หรือพร้อมที่จะถ่ายทำนะครับ ตำแหน่งที่สำคัญมากๆก็คือ producer ก็คือคนที่จะ คือถ้าตาม description เนี่ย เขาบอกว่า producer คือคนที่จะทำทุกอย่างไม่ว่าอะไรก็ตาม เพื่อจะทำให้หนังเรื่องนี้สำเร็จให้ได้ ไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องไหนก็ตามไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องเงินปัญหาเรื่องนักแสดงปัญหา ทุกอย่างโปรดิวเซอร์จะต้อง ทำให้ มันทำหนังออกมาได้สำเร็จและเป็นหนังที่ยอดเยี่ยมให้ได้ นั่นคือโปรดิวเซอร์นะครับ คนต่อมาก็คือผู้กำกับ ผู้กำกับนี้ก็รู้อยู่แล้วคือ ในความคิดของพี่นะคือคำว่า director เนี่ย ก็คือการทำให้มันตรง direction นะตรงตามทางที่เรากำหนดไว้ตั้งแต่บท ซึ่ง ในเรื่องของการเล่าเรื่องทั้งหมดเนี่ย ผู้กำกับจะรู้เรื่องเยอะมากจะรู้เรื่อง มากที่สุด ในทุกๆคน แล้วพี่ก็เลยทำให้พี่แบ่ง งานใน production เนี่ยเป็นสองฝ่ายใหญ่ๆก็คือฝ่ายบริหาร ก็คือมีโปรดิวเซอร์เป็นหัวหน้าและอีกฝ่ายนึงก็คือฝ่ายกำกับซึ่งมีผู้กำกับเป็นหัวหน้านะครับ โปรดิวเซอร์เนี่ยฝ่ายบริหารคืออะไรฝ่ายบริหารก็คือ เรื่องที่ผู้กำกับ ไม่ต้องทำหรือทำก็ยากลำบากมากเช่น เรื่องการเงิน เรื่อง การจัดการทุกอย่าง ห้องน้ำอยู่ที่ไหนกินข้าวกี่โมง ใครเตรียมอาหารอะไร โปรดิวเซอร์จะอยู่ใน part ของการบริหารทั้งหมด ส่วน part ด้านการกำกับเนี่ยโอ้โหนี่ก็งานเต็มมือแล้วครับภาพจะเป็นยังไงการแสดงเป็นยังไงเสื้อผ้าเป็นไงวิธีเล่าเป็นยังไง เยอะแยะไปหมดเลยครับ prop จะเป็นยังไง Mood and tone จะเป็นยังไง เล่าเรื่องแล้วคนเข้าใจไหมเยอะแยะไปหมด มันก็เลยต้องแยกกัน เพราะว่างานสองอย่างเนี่ยมันคนละชนิดกันเลย คือผู้กำกับกำลังดูเรื่อง art อยู่ แต่ว่าก็กลุ้มใจเรื่องเงินด้วยเนี่ย แบบว่าคิดบัญชีแล้วเงินขาดไป3 บาทอะไรเงี้ยคือมันไม่สามารถทำได้ครับ นี่คือ2ตำแหน่งแล้วนะครับ ตำแหน่งต่อไปก็คือผู้ช่วยผู้กำกับ ผู้ช่วยหนึ่งหรือเราเรียกกันว่าผู้ช่วยหนึ่งก็คือ first assistant director คนคนนี้ก็คือเป็นคนที่รันทั้งหมดในกองถ่าย สำหรับฝ่ายกำกับ ซึ่งเขาจะต้องไปประสานงานกับฝ่ายอื่นๆด้วย ซึ่งก็คือฝ่ายบริหารด้วย ฝ่ายการจัดการกองถ่ายด้วยฝ่ายการนัดดาราหลาย ๆ อย่าง เขาเป็นเหมือนผู้ช่วยแล้วก็เป็นทั้งเลขาของผู้กำกับด้วย คือเขาจะทำ ทุกอย่างที่ผู้กำกับ อยากได้ นั่นคือผู้ช่วยหนึ่งซึ่งสำคัญกับผู้กำกับมาก ตำแหน่งต่อมาก็คือผู้จัดการกองถ่ายหรือ Production Manager ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ เป็นผู้จัดการกองถ่าย เพราะงั้น ในกองถ่ายเนี่ยเขาจะเป็นผู้จัดการที่สูงสุดแต่ในด้านการจัดการนะครับ ก็คือเขาเป็น part อยู่ในส่วนของโปรดิวเซอร์ ซึ่ง เขาจะดูแลหมดเลยทั้งเรื่องการเงินที่ต้องใช้ในแต่ละวัน จอดรถที่ไหน location มีปัญหาหรือเปล่า นักแสดงอดข้าวไหมหรือว่า มีตำรวจมาไล่ หรืออะไรทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับการจัดการทั้งหมดในกองถ่ายคือคนคนนี้ซึ่งสำคัญ พอๆกับผู้ช่วยหนึ่งเลย แล้วเขาจะทำงานสัมพันธ์กันตลอดเวลา ผู้กำกับต้องการอะไรผู้ช่วยหนึ่งก็จะไปจัดการ และบางเรื่องที่จัดการไม่ได้เนี่ยก็จะต้องไปให้ ผู้จัดการกองถ่ายช่วย มันจะสัมพันธ์กันตลอดเวลาเสื้อผ้ามีปัญหาไหมถ้ามีปัญหาเรื่องคน ผู้ช่วยก็จะไปบอกผู้จัดการกองถ่าย ผู้จัดการกองถ่ายก็จะมาเอ้ยฝ่ายเสื้อผ้ามีปัญหาอะไรเรื่องคนวันนี้คนขาดเหรอหรือยังไงหรือ รู้ล่วงหน้าหรือเปล่า หรือว่าเขาป่วยเมื่อเช้านี้แล้วจะทำยังไงทำได้ไหม ก็เกี่ยวข้องกับการจัดการ ตำแหน่งต่อไปที่สำคัญมากๆสำหรับพี่ก็คือ Production Designer ซึ่งจะดูแลงาน art ทั้งหมด หรืองานเกี่ยวกับ visual ทั้งหมดนะครับ รวมทั้ง ฉาก prop ต่างๆ แล้วก็แม้แต่ mood and tone ของหนัง หรือ อารมณ์ของหนัง ซึ่งผู้กำกับจะคุยกับ Production Designer เนี่ยเยอะมาก แล้วก็คุยกันละเอียดจนแทบจะเป็นคนคนเดียวกันเลย เพียงแต่ การเล่าเรื่องหรือการควบคุมทั้งหมดเนี่ยจะเป็นผู้กำกับมากกว่า แต่ในเรื่องของฉากหรือ art หรือ เสื้อผ้าหรือ mood and tone แสงสีในหนังเนี่ย Production Designer จะนำเสนอได้ตลอดเวลา แต่คนตัดสินใจคนสุดท้ายก็ยังเป็นผู้กำกับอยู่ แต่เขาจะเป็นอีกคนหนึ่งที่รู้แทบจะทุกอย่างของหนังเรื่องนี้เลยครับ และคนที่สำคัญ อีกคนหนึ่งที่ มันสำคัญมากสำหรับพี่เนี่ย ก็คือผู้กำกับภาพ หรือบางครั้งก็เป็นทั้งผู้กำกับภาพและเป็นทั้งตากล้องด้วย เขาจะ มีเฟรมภาพที่แบบ อะไรนะ sync กับผู้กำกับ คือผู้กำกับก็ จะชอบภาพของเขา แล้วเขาก็จะคอยฟังว่าผู้กำกับอยากได้อะไร และเขาก็จะดูแลเรื่องเกี่ยวกับ กล้องทั้งหมด เรื่องเกี่ยวกับ การถ่ายภาพทั้งหมด ทั้งด้านเทคนิคและทั้งด้านความงาม อย่างน้อยๆนะครับ production หนึ่งเนี่ยควรจะมี 4 5 6 ตำแหน่งเนี่ยที่พี่บอกไป แล้ว โอกาสที่มันจะทำหนังดีๆออกมาหรือราบรื่นเนี่ย จะสูงมาก แต่ในขณะเดียวกันตำแหน่งอื่นๆอีกมากมายเนี่ยครับอีก100ตำแหน่งที่เหลือเนี่ย ก็มีความสำคัญเหมือนกัน ไม่ใช่มีความสำคัญมากเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเราเอา 5-6 คนนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันว่ามันมีตำแหน่งอะไร มากกว่านี้พี่ต้องมีเวลาอธิบายมากกว่านี้ครับ